หลักการนะ เขาต้องอ้างว่าคนที่ไปทำการทดลองไปค้นน่ะคือใครตำรวจไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ถ้าออกมาเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ดิเลกด็อกเตอร์นรัตน์อะไรก็ว่ามาให้คนนั้นพูดค่ะ
อืม
ไม่ใช่ตำรวจพูดเพราะตำรวจไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้
ค่ะ อืม
หมอพูดในฐานะที่หมอเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนิติเวชค่ะ
อืมค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นแต่มุมว่า ภาพจำลองก็เป็นภาพจำลอง
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนให้เป็นที่ปรึกษาต้องให้คนนั้นพูดค่ะ
คุณหมอเนี่ยพูดถึงประโยคที่เมื่อวานนี้ตำรวจมีการแถลงข่าวว่าบาดแผลที่บริเวณขาของคุณแตงโมเกิดจากใบพัดเรือฟินเพราะมีการไปเทียบเคียงกับกรณีการศึกษาของต่างประเทศแล้วเคยมีคนที่ถูกใบพัดเนี่ยบาดขาในลักษณะนี้คือตำรวจบอกว่าแผลมันเข้ากันเลยกับใบพัดเรือก็เลยคาดว่าคุณแตงโมน่าจะตกเรือไปแล้วถูกใบพัดเรือฟินเนี่ย บาดจนทำให้เสียชีวิตแต่คุณหมอเนี่ยพูดบอกว่าคือจะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้คุณต้องมีการศึกษาวิจัยโดยผู้เชี่ยวชาญตำรวจไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้
ค่ะ อืม
นอกจากนี้คุณหมอยังพูดถึงประเด็นจุดตกเรือที่คุณหมอคาดว่าน่าจะเป็นการตกท้ายเรือทำไมไม่น่าจะใช่การตกท้ายเรือทำไมคุณหมอถึงแบบบอกแบบนั้นคุณผู้ชมลองไปฟังเหตุผลค่ะ
อย่างที่บอกอะค่ะโฟลว์ของน้ำ ซึ่งไปถามวิศวกรไปถามใครต่อใครเด็กเรือ คนขับเรือกัปตันเรือตอบเหมือนกันหมดเลยอะ คือมีบางคนอาจจะบอกอ๋อมันม้วนเข้าไปข้างใต้ได้แล้วเราจะเลือกเชื่อ 95% หรือเราจะเลือกเชื่อ 5%
ค่ะ
90% คือบานออกอันนั้นคืออันแรก อันที่สองที่หมอตอบได้ชัดเนี่ยก็คือบาดแผลก้างปลาค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งบาดแผลก้างปลาเนี่ยณตอนแรกเนี่ยเราตั้งสมมติฐานเอาไว้ว่าเป็นจุดตกตรงไหนแล้วพอต่อมาได้มีโอกาสคุยกับวิศวะมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยมันก็ชัดขึ้นและยิ่งได้เห็นเรือค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะคุณหมอชัดเจนนะคะคุณหมอก็มีเหตุผลของคุณหมอที่มองว่าดูแล้วเนี่ยนะคะคุณแตงโมไม่น่าจะตกลงมาจากบริเวณท้ายเรือ
อืม
ค่ะ